ครับกลับมาพบการวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลสูงแรกครับประจำวันเสาร์ที่ 24 เมษายน 2564 นะครับมาพบกับการ เป็นประจำเช่นเคยครับทุกวันครับกับการวิเคราะห์ตัว VIP ก่อนอื่นก็ขอสรุปผลฟุตบอลที่ให้ไปเมื่อคืนครับจากทางในกลุ่มของเรา นี่ครับสรุปกันตามจริงครับ ตายคือตายได้คือได้เสียคือเสียครับ ส่วนตัว VIP ของผมก็เสือหนิงครับบอลรัสเซียดิวิชั่น 3 ก็กินกันไปครับ แล้วก็ตัว VVP ครับตัวนี้ที่ทางในกลุ่มช่วยกันคัดครับ SV Hon ครับก็กินกันไปเช่นกัน ถ้าใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP ก็ @45OVR ครับ @45OVR ครับทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้ครับวันนี้ก็ไปดูฟุตบอลตัวที่จะมาวิเคราะห์กันเลยครับ นี่ครับฟุตบอลที่จะมาวิเคราะห์ให้วันนี้ครับเป็นบอลออสเตรเลียเอลีกครับเตะเวลาบ่าย 2:05 น.ครับจะเตะอยู่แล้ว เป็นการพบกันระหว่างเซนทรัลโค้ชมาริเนอร์ครับพบกับซิดนีย์ FC ครับ คู่นี้ครับราคาเปิดมาราคาเสมอนะครับจ่ายเจ้าบ้าน ที่ 1.03 ครับจ่ายทีมเยือน 0.87 ราคาปัจจุบันไหลขึ้นครับเป็นทีมเยือนต่อครับครึ่งลูกครับจ่ายน้ำฝั่งเจ้าบ้าน 0.87 จ่ายน้ำฝั่งทีมเยือนครับ 1.06 ราคาสูงครับเปิดมาสูง 2.75 ครับจ่ายน้ำฝั่งสูง 0.90 จ่ายน้ำฝั่งต่ำ 0.95 ราคาปัจจุบันครับสูง 2.75 เท่าเดิม แต่ว่าขยับน้ำฝั่งสูงน้อยลงครับแต่น้ำฝั่งสูง 0.88 จ่ายน้ำฝั่งต่ำ 0.90 ครับ มาดูผลงานของทั้งคู่ครับ เจ้าบ้านครับแข่ง 17 นัดครับชนะ 9 นัดเสมอ 3 นัดครับแพ้ไป 5 นัดครับ ยิงได้ 27 ประตูครับเสีย 20 ประตูครับมี 30 แต้มอยู่อันดับที่ 2 ครับ ส่วนทีมเยือนครับ แข่ง 17 นัดเท่ากันครับ ชนะ 7 นัดเสมอ 6 นัดครับแพ้2 4 นัดครับมี20ยิงได้ 23 เสีย 16 ครับมี 27 แต้มครับอยู่อันดับที่ 4 ครับเรื่องแรงจูงใจนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ต้องการขึ้นไปอยู่หัวตารางกันทั้งนั้นครับ สถิติการเจอกันครับคู่นี้ 10 นัดหลังสุดนะครับ มีประตูในครึ่งแรกครับ 9 นัดจาก 10 นัดครับแล้วก็มี 2 ประตูขึ้นไปครับใน 90 นาทีครับ 8 นัดจาก 10 นัดครับ สถิติของเจ้าบ้านครับ 10 นัดครับหลังสุด มีประตูในครึ่งแรกครับ 9 นัดจาก 10 นัดครับแล้วก็มี 2 ประตูขึ้นไปครับ 9 นัดจาก 10 นัดเช่นกันก็ 90% ครับมีประตูทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังและ 2 ประตูในครึ่งหลัง ส่วนทีมเยือน 10 นัดครับ มีประตูในครึ่งแรกครับ 7 นัดจาก 10 นัดครับ แล้วก็มี 2 ประตูขึ้นไปครับ 7 นัดจาก 10 นัดเช่นกันสถิติก็ดีครับใช้ได้ครับ 70% ด้านการทำประตูครับ 5 นัดหลังสุดครับ เจ้าบ้าน 5 นัดครับยิงได้ 5 ประตูครับเฉลี่ยยิงแล้ว 1 ประตู เสียไปถึง 7 ประตูครับเสียนัดละ 1.4 ประตูครับส่วนทีมเยือน 5 นัดครับยิงได้ 7 ประตูครับเฉลี่ยยิงนัดละ 1.4 เสีย 4 ประตูครับเสียนัดละ 0.8 ประตูโดยเฉลี่ยนะครับ อันนี้โดยเฉลี่ย มาดูราคาพูนะครับคู่นี้ครับ ราคาพูเปิดมาจ่ายเจ้าบ้านชนะ 2.75 เสมอจ่าย 3.40 และทีมเยือนชนะจ่าย 2.45 ราคาพูปัจจุบันครับจ่ายเจ้าบ้านชนะที่ 3.50 เลยทีเดียว เสมอจ่าย 3.75 และทีมเยือนชนะจ่าย 1.95 คือราคาพูนี้ของราคาครึ่งลูกครับ 3.75 เป็นราคาพูที่แพงครับ คือเจ้ามองว่าคู่นี้โอกาสที่จะเสมอกันมีน้อยครับ คือมีผู้ แพ้และชนะแน่นอนครับของราคาพูนี้ ราคาพูนี้ครับมีแข่งกันทั้งหมด 97 นัดครับ เป็นเจ้าบ้านชนะ 33 นัดครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 34.02%และทีมเยือนเสมอและเสมอกันไป 12 นัดครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 12.37 ทีมเยือนชนะ 52 นัดครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 53.61%ทีมเยือนค่อนข้างจะมีผลงานที่ดีกว่าเล็กน้อยครับของราคาพูนี้ครับ สถิติของราคาพูนี้นะครับ 10 เกมหลังสุดครับ มีประตูในครึ่งแรกครับ 10 เกมเลยนะครับ 100% มีประตูในครึ่งแรกแน่นอน และมี 2 ประตูในครึ่งแรกก็ 5 เกมจาก 10 เกมครับ 50% มี 2 ประตูในครึ่งแรก สถิติค่อนข้างดีครับ แล้วก็มี 2 ประตูครับขึ้นไปครับ 10 เกมเต็มเช่นกันครับ และที่สำคัญครับมี 3 ประตูครับใน 90 นาที 7 เกมจาก 10 เกมครับสถิติค่อนข้างดีครับของราคาพูราคานี้ครับผมเลยหยิบคู่นี้มาเป็นคู่ VIP ของวันนี้ครับ ส่วนท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม VIP อย่าลืมนะครับ @45ovr ครับ @45ovr ครับทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้ครับ ในกลุ่มมีทัศนะดีๆเทคนิคดีๆบอกอยู่ตลอดนะครับ พร้อมทั้งกับการบอกดูราคาพูราคาไหล เทคนิคต่างๆมีบอกนะครับ @45ovr ครับ @45ovr ทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ